เราลองมาดูนะครับว่าเราจะเขียนโปรแกรมของตัวอย่างปิงปองอย่างไร ทางซีกซ้ายก็จะเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน GoGoBot ตัวที่ หนึ่ง ซีกขวาของหน้าจอก็จะเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน GoGoBot ตัวที่ สอง อย่างแรกก็ set broadcast channel ให้ตรงกันก่อนใช่ไหมครับ ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ก็ในฝั่งของ GoGoBot ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เมื่อได้รับคำว่า bright ก็ปิดไฟนั่นเอง เราลองมาดูนะครับว่าเราจะเขียนโปรแกรมของตัวอย่างปิงปองอย่างไรนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วหลักการส่วนใหญ่แล้วเหมือนเดิมเลย เราเพิ่มแค่คำสั่ง broadcast นะครับคำสั่งเดียวเท่านั้นเอง ทีนี้ตัวโปรแกรมนะครับผมขออนุญาตโชว์โปรแกรมของทั้ง สอง บอร์ดนะครับในหน้าจอเดียวกันเพื่อให้อธิบายได้ง่ายขึ้นนะครับทางซีกซ้ายก็จะเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน GoGoBot ตัวที่ หนึ่ง ซีกขวาของหน้าจอก็จะเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน GoGoBot ตัวที่สองครับก็จะเห็นได้ว่าโครงสร้างของโปรแกรมนะครับจริงๆแล้วคล้ายๆกันเลยใช่ไหมฮะก็คือ เราเริ่มต้นนะครับด้วยการ set broadcast channel นะครับผมใช้ channel หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นตัวที่สองนะครับก็ต้อง set broadcast channel เป็น channel เดียวกันด้วย อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะอยู่ในตัว when receive ครับ ทั้ง สอง บอร์ดเนี่ยจะ receive ข้อความที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างบอร์ด GoGo ตัวที่หนึ่งเนี่ยผมให้ receive ข้อความคำว่าปอง นะ GoGoBot ตัวที่ สอง ให้รับข้อความที่ ชื่อว่าปิง เนาะฉะนั้น ลองมาดูครับ สมมุติว่า GoGoBot ตัวที่ หนึ่ง ได้ข้อความปอง มันก็จะมาทำคำสั่งที่อยู่ในนี้ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยก็คือ ช่วงที่เปิด แอล อี ดี นะครับ ผมมี reverse direction เพื่อเปลี่ยนสีทุกครั้งที่ได้รับข้อความนี้ด้วย ก็เมื่อกี้เราเห็นเนาะมันเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงแล้วสลับไปสลับมานะครับ ดังนั้นพอเปิดเสร็จก็รอ หนึ่ง วินาที ทีนี้คีย์สำคัญอยู่ที่คำสั่งนี้ครับ นี่เป็นคำสั่งใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นเนาะก็คือคำสั่ง broadcast ครับ ก็เป็นคำสั่งที่หาได้ในหมวด communication นะครับ เหมือนกับคำสั่งอื่นๆเนาะก็ broadcast นะครับก็เป็นคำสั่งที่ใช้ในการส่งข้อความนั่นเองนะฉะนั้น GoGoBot เท่าที่ผ่านมาเราเห็นว่ารับข้อความยังไงใช่ไหมครับ รับ message ยังไง แต่ว่าถ้าเราใช้คำสั่ง broadcast ก็คือเป็นการใช้ GoGoBot ในการส่งข้อความออกไปนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ผมส่งคำว่า ping นะครับ ส่งเสร็จก็ปิดไฟของตนเองนั่นเอง ฉะนั้นพอส่งคำว่า ping ไปปุ๊บนะครับ ลูกศรสีแดงก็ทำให้เห็นได้ว่าบอร์ดตัวที่สองครับ เราดักคำว่า ping ไว้ ฉะนั้นเขาก็จะทำงาน ใช่ไหมก็คือก็จะเปิดไฟเหมือนกันนะครับ รอ หนึ่ง วินาที เสร็จแล้วก็ broadcast คำว่าปองกลับมาแล้วก็ปิดไฟตนเอง ใช่ไหมในเมื่อ broadcast คำว่าปองนะครับ GoGoBot ตัวที่ หนึ่งเขา detect ใช่ไหมเรามี when receive ปองอยู่ ก็จะวนกลับมาทำนะครับตัวคำสั่งนี้เหมือนเดิม ฉะนั้นก็จะวนไปวนมาไขว้กันไปไขว้กันมา เกิดเป็นพฤติกรรมอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับ ก็คือไฟติดกันคนละด้าน ถ้าเราหยุดโปรแกรมใด โปรแกรมหนึ่งนะคือปิดการทำงานของ GoGoBot ตัวใดตัวหนึ่งไป การสื่อสารนี้ก็จะหยุดทันทีใช่ไหมครับ เพราะว่า มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีการส่งไปส่งมา ทีนี้อย่างสุดท้ายที่อยากจะโชว์ให้ดูก็คือ เราจะสตาร์ทการสื่อสารนี้อย่างไรเนาะก็ จะเห็นได้ว่าผมใส่คำสั่ง broadcast ping นะครับเข้าไปใน GoGo ตัวที่หนึ่งในบล็อก start นะครับใส่ broadcast pong เข้าไปเพื่อที่ว่าสมมติตัวใดตัวหนึ่งกำลังทำงานอยู่เนาะสมมติผมกดให้ตัวที่หนึ่งทำงานอยู่นะครับเขาก็จะรอคำว่า pong ใช่ไหมส่ง ping ไปเนี่ยแต่ว่าตัวที่สองยังไม่ทำงานมันก็ส่งไปแล้วไม่มีใครได้รับเนาะแต่มันรอคำว่า pong อยู่เพราะฉะนั้นพอผมเริ่มตัวที่สองให้ทำงานนะครับก็จะมีการส่ง pong ไปเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการกระตุ้นให้เจ้า GoGoBot ตัวที่หนึ่งทำงานนั่นเองเนาะแล้วเมื่อตัวที่สองเริ่มทำงานแล้วก็จะดักคำว่า ping นะครับก็เลยทำให้ตัวไฟสามารถที่จะทำงานตามรูปแบบที่เราเห็นได้นั่นเองเนาะก็สรุปอีกทีก็คือคำสั่งที่เราใส่เข้าไปใน start เนี่ยก็คือเป็นตัวกระตุ้นนะครับบอร์ดอีกฝั่งหนึ่งให้เขาเริ่มทำงานนั่นเองครับ จากนั้นก็จะเห็นได้ว่า ตัวคำสั่งที่ต้องใช้เพิ่มนะครับในกรณีที่อยากให้อุปกรณ์คุยกันเองเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะเพิ่มเข้าไปคำสั่งเดียวคือ broadcast แต่ต้องดีไซน์ดีๆนิดหนึ่งเท่านั้นเองว่าเวลาส่งข้อความเนี่ยต้องส่งอะไรเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาได้รับข้อความนั้นนะครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองครับ โอเคครับก็โคมไฟอัตโนมัติแบบ ไอ โอ ที เนี่ยต้องเขียนโปรแกรมอย่างไรลองมาดูด้วยกันนะครับก็ทบทวนอีกทีเนาะเรามีเซ็นเซอร์แสงนะครับที่ต่ออยู่กับ GoGoBot ตัวที่หนึ่งแล้วเราก็จะมีหลอดไฟนะครับที่ต่ออยู่กับ GoGoBot ตัวที่สองเพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งให้เจ้า GoGoBot ตัวแรกนะครับส่งข้อความหาตัวที่สองเมื่อ แสงมืดถูกไหมครับเพื่อที่จะให้เจ้าตัวที่สองเนี่ยเปิดไฟ แล้วถ้าเกิดว่าไฟสว่างแล้วนะครับรุ่งเช้าแล้วอย่างเงี้ยเนาะก็ส่ง message อีกอันนึงนะครับที่บอกว่าสว่างแล้วนะครับเพื่อบอกให้ GoGoBot ตัวที่สองตัวนี้ปิดไฟนั่นเองโอเคก็ตัวโปรแกรมนะครับผม รวมไว้ในหน้าเดียวเพื่อให้ดูง่ายเนาะก็ ทั้งฝั่งซ้ายนะครับเป็นของ GoGoBot ตัวที่หนึ่งที่ต่ออยู่กับเซ็นเซอร์แสงนะครับทางฝั่งขวาเป็นโค้ดของตัว GoGoBot ตัวที่สองที่ต่ออยู่กับหลอดไฟ ก็ วิธีการทำงานนะครับอย่างแรกก็ set broadcast channel ให้ตรงกันก่อนใช่ไหมครับตัวที่หนึ่งตัวที่สองอันนี้ใช้ channel หก เจ็ด แปด เก้านะครับเป็นเลขอะไรก็ได้เนาะขอให้ตรงกันแค่นั้นเองหัวท้าย แล้วก็ฝั่งเซนเซอร์นะครับผมก็มี loop เนาะที่คอยเช็คค่านะครับว่าค่าเซนเซอร์หนึ่งเนี่ย ในที่นี้ถ้าเกิดว่ามืดนะครับจะเป็นสีเหลืองเนาะอันนี้เราเคยดูกันไปในแบบฝึกหัดก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับก็คือเป็นเรื่องของการอ่านค่าเซนเซอร์ซึ่งณวันนี้นะครับที่ผมลองดูเนี่ยเวลา ผมปิดไฟนะครับผมปิดเจ้าไฟ ที่จำลองเป็นพระอาทิตย์เนี่ยนะครับผมทำให้มืดแบบนี้นะครับผมก็ไปดูบน GoGoBot แล้วแหละนะครับว่าค่าเซนเซอร์นะครับก็อยู่ในช่วงของสีที่เราเรียกว่าสีเหลืองนะก็คงจำกันได้นะว่ามีเขียวเหลืองแดงนะครับ ทีนี้ พอ ค่ามืดนะครับอยู่ในช่วงของเซนเซอร์สีเหลืองเนาะก็ผมก็บอกว่าให้ broadcast ข้อความที่ว่า dark ไป ใช่ไหมเพื่อที่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นตัว GoGoBot ที่ต่ออยู่กับโคมไฟเนี่ยนะครับเราก็มีบล็อก when receive อยู่เมื่อได้รับ message dark นะครับสิ่งที่ทำก็คือเปิดหลอดไฟนั่นเองนะครับซึ่งหลอดไฟต่ออยู่กับพอร์ตหมายเลขหนึ่งเนาะ ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดว่าไฟเนี่ยสว่างแล้วนะครับก็คือถ้าผมเร่งนะครับเจ้าหลอดไฟนี้ที่จำลองเหมือนเป็นพระอาทิตย์เนี่ยนะครับผมเร่งขึ้นไปนะครับผมก็ดูค่าใน GoGoBot แล้วแหละนะครับว่าค่าเซ็นเซอร์นะครับที่ได้เนี่ยอยู่ในช่วงของสีแดง เนาะก็ผมก็เลยเขียนโค้ดไว้นะครับว่าถ้าเซ็นเซอร์หนึ่งเป็นสีแดงนะครับก็ให้ broadcast คำว่า bright นะครับไป ก็ในฝั่งของ GoGoBot ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เมื่อได้รับคำว่า bright ก็ปิดไฟนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการ เอา ไอ โอ ที นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับกับโครงงานที่ มีประโยชน์มากๆนะครับในชีวิตจริงเนาะก็สามารถที่จะเอาตัวอย่างนี้นะครับไปประยุกต์ใช้กับโครงงานอย่างอื่นได้สารพัดเลยนะครับก็อยากจะชวนชวนให้ลองทำกันดูครับ